สวัสดีค่ะ วันนี้มาเที่ยวตลาดหัวหินนะคะ อ่า ตลาดหัวหิน ตลาดเอ่อคือไนท์พลาซ่า ก็มีอาหารขายทั่วไป อืม มีเสื้อผ้ามีอะไร <laughs> เสียงกบร้อง ก็มี ของสดขายเขาขายเป็นกิโล นี่ ก็มีของฝาก นี่ก็นั่งฟังเพลงดื่มเบียร์ ชวนสามีแล้ว แกไม่ดื่ม อืม อืมกุ้งมังกรตัวเบ้อเร่อเลย อืม สามีไม่ยอมนั่งไอ้ตรงนี้ก็คือใน ไนท์พลาซ่าของอ่าหัวหิน แต่กุ้งมังกรที่นี่ตัวใหญ่มาก ไม่รู้สามีไปไหนละ อาหารทะเล ให้ดูใกล้ๆ ไปไหนละ มีมะม่วงมีผลไม้ ขาย นู่น นี่ก็น้ำปั่นผลไม้รวม ก็มีเสื้อผ้า ทั่วไป เดินไม่ทันผัวละ กล้องเออพอดีแบตเตอรี่เออ โทรศัพท์เครื่องใหม่มัน เหลือน้อย ก็เลยใช้เครื่องเก่าถ่าย มันก็กลับหน้ากลับหลังไม่ได้ นี่ก็มีหมึก เออ นี่ก็เคฟค่ะ เคฟผับ โอเคนะคะ